สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงนะคะ วันนี้ก็จะเจอกับใบเตยเช่นเคยเลยนะคะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ วันนี้ Pick a Card ที่ใบเตยหยิบมานะคะ หยิบมาให้เพื่อนๆได้ฟังก็จะเป็นหัวข้อเจาะทะลุกรรมปลุกพลังปาฏิหาริย์ในตัวคุณนะคะ หัวข้อ Pick a Card นี้นะคะ เราจะมาไขความลับที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณค่ะ ในตัวเราทุกคนเนี่ยต้องบอกว่ามีปมมีปัญหาที่คอยฉุดรั้งเราเอาไว้อยู่แล้วนะคะทำให้เราเนี่ยอาจจะวนเวียนอยู่ในวังวนเดิมๆ ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีพลังงานวิเศษบางอย่างที่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ในชีวิตเราได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งวันนี้ใบเตยก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปค้นหาคำตอบพร้อมๆกันนะคะว่าปมปัญหาเหล่านั้นมันคืออะไรและเราเนี่ยสามารถ ปลุกพลังปาฏิหาริย์ในตัวเราได้ยังไงนะคะ ก็เหมือนเคยเลยนะคะ ให้เพื่อนๆตั้งจิตให้เป็นสมาธิหลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วนึกถึงปัญหาที่หนักอึ้งในใจของเราอยู่ตอนนี้นะคะ เมื่อคุณพร้อมแล้วนะคะ ให้ลืมตาขึ้นมา แล้วเลือกไพ่จากสามกองนี้นะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สามนะคะ ให้เราเลือกรูปที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตามากที่สุดนะคะ เพราะนั่นคือกองที่จักรวาลอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ โอเคเลือกเลยนะ ช่วงนี้ใบเตยยังเปิดโปรครอบจักรวาลอยู่นะคะ เปิดไพ่เจ็ดมิตินะคะ เช็คพลังงานตัวตนของคุณ ดูดวงการงานนะคะ ดูดวงการเงิน ดูสุขภาพนะคะ ดูพลังกรรม ดูโชค ดูลาภ ดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว ดูจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตนะคะ แล้วก็โปรตรวจกรรมตรวจบุญนะคะ เป็นโปรตามกำลังทรัพย์เหมือนกัน อันนี้จะเริ่มเปิดวันที่สิบสี่นะคะ ก็สามารถมาจองกันได้นะคะ ดูทริคเสริมดวง ดูวิธีแก้นะคะ ว่าเราแก้มันได้ไหมนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงของการทำนายกันเลยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งด้วยนะคะ คุณเลือกรูปท้าวเวสสุวรรณเนาะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เป็นหมายเลขหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานจากไพ่ยิปซีก่อนเลยนะคะว่าพลังงานของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวตนเราเป็นยังไงนะ บุคลิกคุณเป็นแบบไหน แล้ว โอ้โห เดวิลมาเลย แรงมาก The World นะคะ สามไม้เท้า หกเหรียญนะ อันนี้เรามาดูตัวเองให้รู้ทันตัวเองเนาะ หนึ่งถ้วยนะคะ ราชินีถ้วย สามถ้วย แล้วก็เด็กถ้วย โอ้โห คุณเป็นคนอ่อนโยนเนาะ น่ารักนะคะ แล้วก็บุคลิกของคุณเนี่ยมีบุคลิกภาพที่โดดเด่นนะคะ เป็นนักสู้ผู้เงียบงันเนาะ เอ่อ ภายนอกคุณอาจจะดูนิ่งสงบ ดูสุขุม ดูขี้อายนะคะ น่าเชื่อถือ แต่ว่าตัวเราเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงมากนะคะ แล้วก็เป็นที่พึ่งของคนอื่นเสมอ เป็นเหมือนหัวหน้าทีมที่ทุกคนเชื่อมั่น หรือว่าเป็นเหมือนเสาหลัก ของครอบครัวนะคะ ที่คอย อ่า ประคับประคองทุกคนนะคะ แล้วตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน มีหลักการในการใช้ชีวิตที่มั่นคง แล้วก็ลึกลงไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าภายใต้ท่าทีที่แข็งแกร่งนี้เนี่ย คุณก็เป็นคนที่ เอ่อ เหมือนเราแบกรับความคาดหวังของคนรอบข้างไว้ค่อนข้างเยอะมากนะคะ จนบางครั้งเนี่ยเราก็ลืมไปว่าหัวใจของเราเองเนี่ยก็ต้องต้องการการดูแลเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยมักจะซ่อนความอ่อนแอ ความอ่อนไหวไว้ภายภายใต้หน้ากากของความแข็งแกร่ง จนไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วคุณเนี่ยเผชิญหน้าอยู่กับอะไรบ้างนะคะ อ่อนโยนนะคะ ทีนี้เรามาเจาะทะลุกรรมของเรากันนะคะ ว่าวิบากกรรมของเราเนี่ยหรือกรรมของเราที่มันติดตัวเราอยู่คือเรื่องอะไร สิ่งที่เห็นเลยนี่ นี่ อันนี้คือไพ่กรรมนะคะ เป็นกรรมแห่งความคาดหวังนะ เป็นปัญหา เป็นกรรมที่เราเผชิญอยู่ก็คือกรรมแห่งความคาดหวัง เรามักจะแบกรับความคาดหวังจากคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ที่อยากให้เราประสบความสำเร็จในแบบที่เขาต้องการ เพื่อนที่ต้องการให้เราเป็นที่ปรึกษาในทุกๆเรื่อง หรือแม้กระทั่งความคาดหวังที่เราตั้งไว้กับตัวเองสูงเกินไปจนกลายเป็นความกดดันตัวเอง ซึ่งไพ่มันสะท้อนว่าเรากำลังพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ จนทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าไม่ว่าจะทำอะไรยังไงมันก็ยังไม่พอดีสักที และความรู้สึกนี้ล่ะค่ะ มันเป็นวงจรที่ทำให้เราเหนื่อยล้านะคะ อันนี้เราจะต้องไปแก้ไขแล้วก็ปลดล็อก ทีนี้เรามาดูว่าเราจะปลุกพลังปาฏิหาริย์ในตัวเราได้ยังไง อันนี้คือไฮไลท์สำคัญเลยเนาะ พลังแห่งการปลดปล่อยนะคะ ปาฏิหาริย์ที่ซ่อนอยู่ในตัวตนของเราก็คือพละพลังงานแห่งการปลดปล่อย คุณมีความสามารถนะคะ ที่จะสร้างปาฏิหาริย์ให้ตัวเองได้ ด้วยการปล่อยวาง คำว่าปล่อยวางพูดง่ายแต่ทำยากนะคะ ความคาดหวังที่ไม่ใช่ของเรา จงเรียนรู้ที่จะบอกว่าไม่กับความคาดหวังของคนอื่นบ้าง ยอมรับว่า ความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง เมื่อเราหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วหันกลับมารักแล้วก็ภูมิใจในตัวเองอย่างที่เราเป็น เราจะรู้สึกเป็นอิสระและมีความสุขที่แท้จริงนะคะ และนี่ก็คือคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ต้องบอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้คุณเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง คุณไม่ต้องรีบร้อนนะคะ จงภูมิใจในทุกอย่าง นะ ที่มันเป็นคุณ จงภูมิใจในทุกย่างก้าวที่คุณเดินนะคะ จงให้อภัยตัวเองในความผิดพลาดที่ผ่านมา แล้วก้าวเดินไปในเส้นทางที่คุณเลือกอย่างมั่นใจ เพราะปาฏิหาริย์ที่รอคอยจะเกิดขึ้นเมื่อคุณกล้าที่จะรักและให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริง ใครที่เลือกกองนี้เราอ่อนโยนกับคนอื่น เราแบกความคาดหวังของคนอื่นไว้ เราก็ต้องกล้าที่จะปลดปล่อย ปล่อยวาง แล้วก็กลับมารัก กลับมาให้ความสำคัญกับตัวเองอย่างแท้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใบเตยมองว่าพลังงานหรือตัวตนของคุณเนี่ยมันติดอยู่นิดหน่อยนะ มันไม่ได้ติดอยู่อะไรเยอะแยะมากมายเลย ถ้าเราวางตรงนี้ได้ ชีวิตของเราจะเบาสบายขึ้น มันจะมีแต่ความสบายใจเข้ามา แล้วคุณจะสมหวัง แล้วคุณจะสำเร็จในสิ่งที่คุณแพลนหรือคุณตั้งเอาไว้นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ใบเตยเห็นจากไพ่นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกกองหนึ่ง นี่คือคีย์สำคัญที่ใบเตยเล่าให้คุณฟังไปแล้วนะคะ เนี่ยไพ่ดีทุกใบเลยเห็นธาตุน้ำธาตุดินนะคะธาตุไฟมาเนาะวันเสาร์วันพฤหัสราศีมังกรนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ นี่คุณเป็นคนมีน้ำใจเป็นคนอ่อนโยนเป็นคนใจดีอะนะใจดีกับคนอื่นได้ก็อย่าใจร้ายกับตัวเองนะนี่คือสำคัญเลยนะคะ ทีนี้ใบสรุปของเรานะคะ เราได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณนะท้าวเวสสุวรรณก็เป็นเทพที่ เกี่ยวกับเรื่องของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะเราพิมพ์รับคำทำนายดีๆได้ด้วยการพิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ ความเหลือเฟือความอุดมสมบูรณ์หรือแม้แต่พลังปาฏิหาริย์เนี่ยเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะ พิมพ์หนึ่งหนึ่งหนึ่งรับคำทำนายดีๆในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อกองที่สองนะคะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่สองนะคะ พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนเราด้วยบุคลิกเราด้วย แล้วก็ดู เจาะลึกกรรมเนาะแล้วก็มาดูพลังปาฏิหาริย์ที่เราจะปลุกนะคะ ว่าเราจะปลุกได้ไหมนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเมตตาสูงนะกองที่สอง เป็นผู้ให้ที่ไม่เคยรับก็ได้เนาะเห็นไหมคะพระโพธิสัตว์กวนอิม บอกอะไรเราได้หลายอย่างเลยนะ เออนี่มาใบแรกเป็น Six of Bowl นะคะ โอ้ไพ่เลิศมาก เลิศสุดนะคะแรงด้วยนะแรงด้วย โอเค โอเคแรงแรงจริงนะคะ มันก็มีในส่วนที่เราจะต้องไปแก้เกมมันเหมือนกัน อ่ะมาดูต่อ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ ไม่แน่ใจว่าได้ตัวเองได้กด record หรือเปล่านะ เออนะสำหรับชาวกองสองคุณเลือกไพ่หมายเลขหกสิบสองพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ เป็นเป็นพลังงานที่ดีละมุนมากนะ ต้องบอกอย่างนี้ เราเป็นผู้ให้ที่ไม่ค่อยรับ ไม่ค่อยได้รับเนาะ ให้อย่างเดียวนะคะ เราก็ต้องมาดูว่าบุคลิกของเราเป็นยังไง ต้องบอกว่าคุณเป็นผู้ให้ที่ไม่เคยรับ คุณเป็นคนที่มีพลังงานของความอบอุ่น ความเมตตาสูงมาก คือดูจากไพ่รู้เลยว่ามีความเมตตาสูง มีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือคนอื่นเสมอ เป็นคนที่เข้าถึงได้ง่าย เป็นที่ปรึกษาที่ดี ทำให้คนรอบข้างสบายใจ แล้วลึกลงไปเราเป็นยังไง เราเป็นคนที่อ่อนไหวค่ะ แล้วก็มักจะให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคนอื่น มากกว่าความรู้สึกของตัวเองด้วยซ้ำนะคะ ใช่ไหม เป็นแบบนี้ไหม เห็นราศีพิจิกนะคะ พฤษภมังกรกัน ธาตุลม ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ขึ้นมานะ เป็นคนที่ให้ให้จนลืมนึกถึงตัวเองก็ได้นะคะ เออ เนี่ย บุคลิกตัวตนถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าใช่คุณน้องคุณเลือกถูกกองนะคะ ทีนี้เรามาเจาะทะลุกรรมของเรากันค่ะ กรรมแห่งการยอมรับ เป็นสิ่งที่เราจะต้องไปเพ่งไปมองไปพินิจพิจารณาไปวิเคราะห์ไปทบทวนนะคะคำว่ากรรมแห่งการยอมรับคืออะไร ปมปัญหาที่กำลังฉุดรั้งคุณเอาไว้ก็คือ กรรมแห่งการยอมรับ คุณมักจะยอมคนอื่นเพื่อให้ทุกคนพอใจ หรือเพื่อรักษานะคะ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ โดยที่คุณไม่กล้าบอกความต้องการที่แท้จริงของตัวเองออกมานะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องไปพิจารณานะคะ คือบางทีอ่ะ เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์เอาไว้เนี่ย เราไม่กล้าบอกความต้องการของเรานะคะ คือบางทีเนี่ย เอาใจคนอื่น จนลืมนึกถึงตัวเองนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าพอไม่กล้าพูด มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยล้า เหมือนพลังงานในชีวิตของเรามันถูกดูดกลืนไปเรื่อยๆนะคะ จนเรารู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าหรือความสำคัญเท่าที่ควร อันนี้มันคือกรรมอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องไปแก้เกมนะคะ ทีนี้เราจะปลุกพลังปาฏิหาริย์ยังไง พลังการสื่อสารและความรักตัวเองนะคะ เป็นปาฏิหาริย์ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณค่ะ พลังงานการสื่อสารคือคุณมีพลังในการที่จะพูดที่จะช่วยให้คุณเนี่ยได้รับในสิ่งที่คุณต้องการ และคุณสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ เพียงแค่คุณเนี่ยนะกล้าที่จะพูดว่าไม่ในบางครั้งนะคะ คือต้องกล้าปฏิเสธและกล้าที่จะพูดว่าไม่ เพื่ออะไรคะ เพื่อรักษาพลังงานของคุณนะคะ เออนะ สื่อสารความรู้สึกความต้องการของคุณออกมาอย่างจริงใจและชัดเจน ไม่ต้องกลัวว่าใครจะรู้สึกยังไง เพราะนั่นมันคือหนทางสู่ปาฏิหาริย์ของคุณ และคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อคุณให้ความสำคัญกับตัวเอง เท่าเท่ากับที่คุณให้ความสำคัญกับคนอื่น จงมอบความรักความเมตตาให้ตัวเองเป็นอันดับแรก จงเป็นผู้ให้แต่คุณก็ต้องรู้จักเป็นผู้รับบ้างนะคะ แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นในใจคุณก่อนเป็นอันดับแรก นี่คือสิ่งที่ไพ่ไกด์ไลน์มา เนี่ยชีวิตของคุณน่ะรายล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งความเหลือเฟือเหลืออยู่เหลือกินความสำเร็จชัยชนะแรงบันดาลใจการเปลี่ยนแปลงการที่เราจะได้รับอะไรที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาดิไพ่มันดีหมดเลยนะคะเนี่ยบางทีน้ำตาตกในนะไม่กล้าปฏิเสธไม่กล้าที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองอันนี้เราต้องกลับไปพินิจพิจารณาใหม่เนี่ยเหมือนไพ่พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะเราเมตตากับคนอื่นได้เราก็ต้องเมตตากับตัวเองด้วยใจดีกับตัวเองเยอะๆให้เวลาตัวเองได้พักผ่อนได้หายจิตได้หายใจนะแล้วก็ได้ทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างนะคะเราทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้วทำเพื่อตัวเองบ้างนะคะโอเคถ้าวันนี้เราฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันตรงนะคะก็พิมพ์หกสองหกสองรับคำทำนายดีๆนะคะเพราะชีวิตของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจดีๆเต็มไปด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ความเหลือเฟือนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคือหูไปได้ดีหมดเลยนะคะหกสองหกสองนะคะพิมพ์รับคำทำนายดีๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีชาวกองสองค่ะ สวัสดีกองสามค่ะเรามาเจาะลึกกรรมแล้วก็มาปลุกพลังปาฏิหาริย์ในตัวเรากันนะคะคุณได้ไพ่เติมแต่ง เดี๋ยวเรามาดูบุคลิกตัวตนของเราก่อนแล้วเราจะไปเจาะลึกกรรมแล้วก็ไปเจาะลึกพลังปาฏิหาริย์ของเรานะคะ โอ้โห ดีที่สุดในสำรับมาเลยนะคะเลิศมาก คุณเป็นคนโอ้โหเป็นเป็นผู้รู้ผู้เข้าใจโลกนะคะ เป็นคนมองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่บวกนะ ใฝ่หาความรู้อยู่เรื่อยๆพัฒนาจิตวิญญาณอยู่เรื่อยๆนะคะคิดนอกกรอบเนาะ อ่ะ เป็นคนคิดเร็วทำเร็วนะคะว้าวพลังงานกองนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย เลิศมาก เอ่อคุณเนี่ยเป็นเหมือนนักฝันผู้กลัวความจริงนะคะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ไม่ชอบทำอะไรซ้ำซากจำเจมีความฝันที่ยิ่งใหญ่รักอิสระหัวไวมีไอเดียดีๆเยอะแยะมากมาย แต่ลึกๆเนี่ยเราจะเป็นคนที่ซ่อนความกลัวใต้ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของเราเอาไว้นะคะ ต้องบอกว่า กรรมของเรานะ กรรมแห่งความกลัวค่ะ ปมปัญหาที่มันฉุดรั้งคุณไว้ก็คือกรรมแห่งความกลัวนะคะ คุณจะมีความกลัวที่จะแบบกลัวจะล้มเหลว กลัวจะผิดหวังนะ บางทีทำให้เราเนี่ยไม่กล้าลงมือทำตามความฝันจริงๆจังๆ ความกลัวเหล่านี้มันทำให้โอกาสดีๆที่เข้ามาในชีวิตของเราหลุดลอยไปหลายครั้งเลยนะ แล้วก็ ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองติดอยู่ในที่เดิมๆ ทั้งๆที่เรามีความสามารถที่หลากหลายเนี่ย เป็นคนมีความสามารถมากเลยนะ แต่บางทีความกลัวเนี่ยมันฉุดรั้งเราเอาไว้นะคะ ทีนี้เนี่ยปาฏิหาริย์ที่เราจะไปปลุกในตัวเราคืออะไร เป็นพลังปาฏิหาริย์ที่เราจะต้องลงมือทำคือ action นะคะ ต้องทำ ต้องปฏิบัตินะคะ พลังแห่งการลงมือทำก็คือเรามีพลังในการสร้างสรรค์ที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วเนาะ อย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะทุกการล้มเหลวเนี่ยมันคือบทเรียนที่จะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นไปอีก นะ ไพ่ก็ยังบอกอีกว่าการลงมือทำคือกุญแจสำคัญนะคะ ที่คุณจะปลดล็อกปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณ เริ่มจากการทำอะไรเล็กๆน้อยๆตั้งแต่วันนี้นะคะ แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นทุกก้าวที่คุณกล้าก้าวเดินนะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าก้าวแรกอะสำคัญนะ เออ จงเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง แล้วก้าวเดินไปอย่างกล้าหาญ ปล่อยวางความกังวลไว้ข้างหลัง เพราะความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ย มันกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า กล้าที่จะเป็นคนสร้างปาฏิหาริย์ให้ตัวเอง แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริง และนี่ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับคนบางท่านเกิดวันอาทิตย์วันอังคารนะคะ ราศีกันนะคะ กุม แล้วก็พฤษภมังกรกัน แล้วก็มีธาตุลมเข้ามาด้วย นะ ก็ประมาณนี้พลังงานขึ้นมาจริงๆต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจในการทำอะไรเยอะแยะมากมายมองโลกในแง่ดีนะคะ ชอบเรียนรู้ชอบพัฒนาตัวเองรักสงบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะทำอะไรก็ไม่ต้องกลัวค่ะ คนเราทุกคนก็มันก็มีบ้างที่จะต้องผิดพลาดนะคะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้จักที่จะเริ่มนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวความล้มเหลวหรอก มันเป็นธรรมชาติของชีวิตอยู่แล้วนะคะ ถ้าฟังแล้วตรงพิมพ์ห้าห้านะคะ กองสามเนาะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ